เซนครับ Official
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับตัวอลิสนั่นเองนะคะ และวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองค่ะ ยูฮู วันนี้นะคะก็อยู่กับโต้นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครได้เห็นปกคลิปไปแล้ว หรือว่าเห็นชื่อคลิปไปแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาจัดการกับเจ้ามังกรที่ผุดมาจากนรกนั่นเอง โดยปืนใหญ่ของเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นถ้าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราก็ต้องจัดการปืนใหญ่ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อนดีกว่า สถานที่ของเราก็จะเป็นหลุมนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นหลุมที่มังกรเนี่ยได้ขุดขึ้นมานั่นเอง เป็นหลุมที่เราจะใช้ต่อสู้กับเจ้ามังกรตัวนั้นนั่นเองนะคะ ส่วนน้องที่เราจะใช้เนี่ยเราก็จะตั้งชื่อน้องว่าน้องปืนใหญ่ ซึ่งน้องก็จะเป็นปืนใหญ่ที่แบบว่าไว้ยิงเหล่ามังกรนั่นเอง ซึ่งโต้เนี่ยก็ต้องวางแผนยุทธศาสตร์ที่ดี เพราะเราสามารถวางปืนใหญ่ได้แค่ ยี่สิบ อันเท่านั้นค่ะ แต่เราก็ต้องต่อสู้กับมังกร ยี่สิบ ตัวเช่นกัน แต่ไม่แน่ใจว่าจะต่อสู้ได้ไหม งั้นเราไปลองวางดีกว่าค่ะ จุดแรกต้องวางตรงนี้ไปแล้วเนาะ เนื่องจากน้องปืนใหญ่เนี่ยไม่สามารถขยับไปไหนได้นั่นเองนะ เราจึงหมดห่วงเลย แต่ว่าน้องเนี่ยมีปัญหาเรื่องการยิงมากๆ บางทีน้องชอบยิงติดกันเองค่ะ ถ้างั้นโตก็เลยต้องใช้เจ้าบล็อกพวกนี้มาค้ำยันน้องนั่นเองเนาะ ได้สามแล้ว เออ ตรงนี้เป็นสี่ละกัน เออ ตรงนี้สูงหน่อย สี่ โอเค ปึ๊บ ต้องวางให้ยี่สิบนะคะ ห้า หนูอย่าไปยิงพลาดกันนะลูก ยิงโดนกันเองตายนะลูก โอ้โห คือน้องอ่ะ ต้องทดสอบแหละ น้องชอบยิงใส่กันเองนะ ซึ่งก็ไม่ ไม่เข้าใจเป็นไร คือเจอมังกรแบบไม่ได้ยิงใส่มังกรนะ เออ จะตายส่วนใหญ่เพราะว่ายิงใส่กันเองนี่แหละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ แค่แปดก็น่าจะพอแล้วปะ แล้วก็เอาสูงๆอีกเยอะๆ แปด เก้า สิบ โอเค เอ้ย เดี๋ยว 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 แปด เก้า แล้วก็สิบนั่นเองนะคะ ตรงนี้ไปเลยไหม มันจะยิงติดกันปะ กลัวมันยิงติดกันจัง เออ ไม่เป็นไรหรอก แปด เก้า แล้วก็สิบ อ่า แค่นี้ก็สิบอันแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เอาอีก สูงๆเลย สิบเอ็ด สิบสอง สูงขนาดนี้อย่าไปยิงชนกันนะลูก ถ้าหนูยิงชนกันอีกก็ไม่คือไม่ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะจ๊ะ สิบ เอ่อ เดี๋ยว ลืมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม แล้ว สิบสาม แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสิบสี่ ตรงนี้อีก เป็นสิบห้า สิบหก โอ้โห จริงๆมังกรน่าจะรอดยากนะ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วอะ เออ ตรง ตรงไหนอีกดี คือมันล้อมรอบแล้วนะ สิบแปด อะ ตรงนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ตรงนี้แล้วกันค่ะ สูงกว่าชาวบ้านเลยอะ ยี่สิบ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะ ปืนใหญ่ของเรา งั้นถ้าอยากรู้ว่าพอเจ้ามังกรโผล่ออกมาเป็นยังไงเนี่ย ก็ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ทุกคน ดูสิ มังกรเต็มหลุมข้างล่างนั่นเลยนะคะ แต่ประเด็นคือ <laughs> น้องไม่ยอมขึ้นมาค่ะทุกคน โต้เซ็งมากเลยว่าทำไมน้องไม่ยอมขึ้นมาก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นโต้จะขออนุญาตขี้โกงนิดนึง เราจะเสกมังกรกันตรงนี้ แล้วก็มาดูว่าเจ้าปืนใหญ่เดี๋ยวจะทำยังไงกันนั่นเองนะคะ ก็คือเราต้องเสกมังกรทั้งหมด ยี่สิบ ตัว จะมาดูว่าปืนใหญ่สามารถจัดการได้หมดไหมนะคะ โอเคก็เอาห้าตัวแล้วกัน หนึ่ง หนึ่งตัวแล้ว ทุกคนดู อื้อหือ ทุกคนดูความสีวิไล นี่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  อ้าวล่วงลงไปแล้ว บ๊ายบาย เมื่อกี้จะบินหน่อยเหรอ อะไรอ่ะ <laughs> เออ น้องไม่คิดจะบินหน่อยเหรอ หนูลูก หนูบินได้นะลูก ขอสูงกว่านี้ อ้าย อะไรเนี่ย น้องไม่คิดจะบินเลย เอาใหม่ นี่ จัดการมันยิงมัน เออ นั่นแหละ ยิงมันไปเลย นั่นแหละค่ะ โอ้โห ดูปืนใหญ่สิคะ โห ดูลุมสกรรมยิง แล้วน้องก็คือแบบไม่สะทกสะท้าน ถามจริงว่าน้องเจ็บหรือเปล่า เออ แปลว่าจัดการได้ค่ะ โอ้โห เราได้เป็นเจมสีแดงมาด้วยนะคะเนี่ย อื้อหือ เพราะฉะนั้นนะคะ โต้คิดอะไรดีๆออก เราจะเสกน้องทีเดียวพร้อมกันเนี่ย หลายๆตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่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  เสกได้เสกค่ะ อ้าย ล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง ว้าย ล่วงเต็มเลย โอ้โห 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 แต่ว่าปืนใหญ่เนี่ย กูยิงอัดน้องอยู่แล้ว อื้อหือ โอ้โห เป็นโต้โต้เจ็บอ่ะ เออ จริงๆ และด้วยความที่ปืนใหญ่นะคะ เรายิงได้ไม่มีวันหมดนะคะ อื้อหือ ดูดิ ดูดูดู โอ้โห ขี้โกงมาก มังกรนี่คือไม่ได้ตอบโต้กลับเลยค่ะ โต้ โต้ว่าอย่างนั้นนะ ดูท่าทางแล้วคือน้องไม่ได้ตอบโต้กลับเลยนะคะ แล้วก็ปืนใหญ่ก็คือแบบระดมยิงอย่างเดียว คุณน้องเนี่ยไม่มีแบบการตอบโต้ว่าแบบว่า ฉันต้องตอบโต้สักนิดนึงเลยอ่ะ เออ งั้นเราลองมังกรตัวอื่นกันบ้างดีไหม คือมังกรเนี่ยมันมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่รอมังกรไฟเนี่ยก็รอไปก่อนนะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะจ๊ะ โอเค เอ่อ จะพูดยังไงดี อ่ะ ลองเป็นมังกรน้ำละกัน ว่าดูดิ น้องจะทำยังไง เออ โอเค สองตัว โอ้โห อ้าว หายไปแล้วตัวนึง โอ้โห แล้วแต่ข้างล่างก็คือยิง ยิงอยู่นะ อ้าว ยิงกันเองแล้วนี่ไงคะทุกคนเนี่ย โตบอกแล้วว่าเขาเริ่มยิงกันเองแล้วค่ะ ไฟ ไฟปืนก็จะเริ่มติดเห็นปะ โอเค ยิงอีตัวด้านบนก่อนก็ได้ ถ้าอีตัวด้านล่างมันไม่ยอมขึ้นมา เฮ้ย แต่น้องสู้อยู่เหมือนกันนะ คือน้องไม่ได้ปีกหนักเหมือนเจ้ามังกรนรกอะทุกคน มังกรนรกมันไม่ยอมบินขึ้นมาเลยเว้ย อาร์ อาร์ เหลืออีกตัวนึง เออยิงมันยิงมัน นั่นแหละ ว้ายอย่าเข้าไปใกล้ปืนใหญ่เดี๋ยวมันยิงกันเอง นี่ไงยิงกันเองแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่โตบอกแล้ว โตบอกแล้ว เออ นั่นแหละ โอ้โห สงสารน้อง คุณน้องคะร้อนหรือเปล่า คุณน้องร้อนใช่ไหมคะ แต่คุณน้องแอปอยู่นะคะ โอ้โห นั่น สู่ขีดหนึ่ง นั่น สู่ขีดสอง เฮ้ย แปลว่าเราขาดเจ้าปืนใหญ่ไปแล้วสองกระบอกนั่นเองค่ะทุกคน โอ้ น่าเสียใจมาก ไม่เป็นไร เราจะมีตัวอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูเจ้ามังกรสวรรค์กันบ้างดีกว่า โอเคไหม เรามาลองดูเจ้ามังกรสวรรค์กันบ้างดีกว่า นี่ ตัวนี้ไปเลย นี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่ เอายิงเข้าไป เฮ้ย น้องไม่ยิงเว้ย เออ คุณน้องคะ เออ มังกรสวรรค์มันศักดิ์สิทธิ์เหรอคะคุณน้อง หรือ หรือว่าอะไร <laughs> ทำไมคุณน้องไม่ยิง งั้นเดี๋ยวลองเป็นเจ้าตัวนี้ด้วยกัน เออ เออ เจ้าตัวเล็กยิงค่ะ แต่เจ้าตัวใหญ่รู้สึกว่าจะไม่ยิงนั่นเองนะคะ โอ้โห เจ้าตัวใหญ่นี่มันต้องศักดิ์สิทธิ์มากแน่ๆเลยอะไรเงี้ย แล้วพอเสกตัวเล็กมาก็แบบ เอ้ย ตัวปลอมปะเนี่ย อื้อหือ ดูดิทุกคน มันลุมยิงดิ โอ้โห เราตายลงอย่างรวดเร็วค่ะ ดีไม่ดีน้องๆปืนใหญ่เขาอาจจะโกรธแค้นก็ได้นะว่าแบบ เออ เพื่อนกูตายไปแล้วอะไรเงี้ย ว่าแต่มังกรเนเธอร์มันนั่นแหละ อ้าวสวัสดีจ้า เออ มังกรสวรรค์นะ ต่อไปมังกรอะไรดี มังกรล่าสุดที่เราเจอคือเจ้ามังกรเอนชานใช่ไหมคะ อ่า อยู่ไหนนะ อันนี้ปะ ก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่า โอ้ มังกรอะไรเนี่ย โอ้ นี่มันมังกรชนิดใหม่ค่ะทุกคน โอ้โห โตว่านะ ทุกคนต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่ามันเป็นมังกรอะไรใช่ไหม ขออุบอิบไว้ก่อนละกันนะคะ โอ้โห เจอมังกรชนิดใหม่แล้วสิเรา ดูดิว่าเจ้าปืนใหญ่จะจัดการได้ไหม ก็จัดการได้อย่างง่ายดายเช่นกันค่ะ โอ้โห หนูอย่าเพิ่งตายนะลูก เออ โอ้โห นี่คือมังกรชนิดใหม่นั่นเอง เป็นมังกรคริสตัลนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ต้องอุบอิบละสิว่าแบบ เอ้ย มันมีมังกรใหม่อยู่นะ ไม่งั้นทุกคนจะไม่ตื่นเต้นนะคะ งั้นก็เราดูคลิปเจ้ามังกรคริสตัลได้เลยเนาะ นี่นี่มังกรอีกตัวนึง นี่เจ้ามังกรกลางคืนค่ะ มังกรที่โต้บอกว่าสวยมากๆ ใช่ค่ะ สวย สีมันสวยแบบสวยมากๆ แต่รอบนี้คือน้องก็ไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะโดนปูนใหญ่ลุมยิง แล้วก็น้องไม่ได้ตอบโต้อะไรกันเลยนั่นเองนะคะทุกคน นี่ เออ นี่ตายซะตุย เออ โอเค นี่ก็คือเจ้ามังกรนรก ไม่ใช่มังกรนรก มังกรไฟนะจ๊ะ อ่า งั้นเรามาลองมังกร skeleton กันบ้างนี่ปะ มังกร skeleton ค่ะ มังกร skeleton คือมังกรที่เราเจอพร้อมกับน้องคนหนึ่งนะคะ นี่ยิงเลย นี่ โอ้โห โดนลุมสกรรมเละขนาดนี้ ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะคะ อ้าว ยิงกันเอง เอ้า น้องระเบิดตัวเองอะทุกคน คือปืนใหญ่ <laughs> ปืนใหญ่มาระเบิดใส่ตัวเองอะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นชัดเลยอะ เออ ตายแล้ว โห แต่เมื่อกี้มัน เมื่อกี้คือแบบ คือน้องอะ ระเบิดตัวเองอะค่ะ คือเหมือนแบบว่า คือเขาก็แบบมีโอกาสที่แบบว่าจะระเบิดใส่ตัวเองได้นะคะ อืม แต่โต้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะคะ อีระเบิดตัวเองเนี่ย งั้นเรามาลองมังกรไฟกันบ้างดีกว่านะคะ มีน้องหลายคนเรียกร้องให้โต้ทำเหลือเกิน แต่โต้ยังไม่ได้ทำนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ โดนลุมยิงไปอีกแล้ว ไม่ ไม่ได้โตแน่นอน ไม่ได้โตแน่นอนสภาพนี้นะ นี่ นี่ ตายค่ะ โอ้ย โดนลุมสกรรมทีก็ตายทีนะคะ สงสารมังกรพวกนี้จังเลย ทำไมต้องไปเจอคนอย่างเราเลยคะ <laughs> โอเค นอกจากมังกรไฟแล้วเนี่ย ยังมีมังกรอะไรให้เราเล่นอีกบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมังกรที่แบบว่า จะพูดยังไงดี คือโต้เนี่ย ก็ เออ ทำคลิปไปหลายตัวนะคะ แต่ตัวนี้โต้ยังไม่ได้ทำนะ อ่า ดูกันไปว่าเป็นมังกรอะไร เป็นมังกรที่สว่างมากๆ แล้วก็ไม่ใช่มังกรน้ำแข็งด้วยนะ <laughs> เป็นมังกรแบบพิเศษนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันคือมังกรอะไรเนี่ย ก็ต้องรอดูในอนาคตนั่นเองนะคะ อืม โอ้โห วันนี้เนี่ยปืนใหญ่แบบทำประสิทธิภาพได้ดีมากเลยนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าต่อไปเนี่ยเราจะทดลองอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แต่วันนี้แบบภูมิใจมากๆเลยที่น้องปืนใหญ่ของเราเนี่ยสามารถจัดการได้ เป็นปืนใหญ่ที่เอาไว้ต่อสู้กับมังกรได้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแสดงอะไรให้ดู นี่ก็คือซากของน้องปืนใหญ่ที่หายไปนั่นเองนะคะ มันเป็นเหมือนกระสุนด้านนะคะ พอกระสุนด้านที่น้องปุ๊บ น้องก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองค่ะ พอทุบปุ๊บ ปึ้ม น้องก็จะระเบิดออกมา เออ แต่ก็น่าสงสารปืนใหญ่เมื่อกี้อยู่นะคะเนี่ย โอ้โห ดูปืนใหญ่ตัวนี้สิ เหมือนจะแบบว่ามีลูกไฟอยู่ด้วยอะ เห็นปะ เนี่ยมีไฟอยู่ด้วยเห็นไหม เออ โอ้โห ปืนใหญ่ของเราเนี่ยทำหน้าที่ดีจริงๆเลยค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โต้คนด้วยนั่นเองนะคะ แต่ใครชอบการทดลองอะไรหรือว่าอะไรแบบนี้อีกเนี่ย อย่าลืมนะคะ ที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้โต้ด้วยนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ